สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu d-max All New สี่ ประตู ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma ครับ ดีจริงบอกต่อนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ เลือกใช้ฟิล์มบานหน้าเป็น บี พี นะฮะ รุ่น Black Panther สองสิบ นะครับสำหรับรอบคันใช้เป็น บี พี ศูนย์ห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ เรามาดูนะครับความเข้มนี่ฮะมืดตึ๊บเลย นอกมืดในสว่างนะครับ มองทางชัดเจนเป็นแบบนี้ครับ สำหรับฟิล์ม Nano Carbon Ceramic นี้ไม่มีส่วนผสมของโลหะนะฮะ เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์ แล้วก็สัญญาณรบกวนในส่วนของ จี พี เอส นะครับ ตัดออกไปได้เลยนะครับ ลดความร้อนสูงๆด้วยเซรามิกนะฮะ ตัวนี้ความทึบแสงนะครับ ด้วยคาร์บอนนะฮะ เทคโนโลยีการผลิตที่เล็กสุดครับ Nano Carbon Ceramic แต่เรามาดูด้านในกันหน่อยครับว่านอกมืด เมื่อกี้เราดูด้านนอกไปแล้ว ในสว่างเป็นยังไงนะฮะ เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าบานหน้าใสกว่าเนื่องจากว่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี พี สองสิบ ส่วนบานข้างรอบคันนะครับ ใช้เป็น บี พี ศูนย์ห้า นี่ฮะ ด้านในยังมองทางชัดเจนนะครับ สะอาดใสเคลียร์แบบนี้เลยนะฮะ มาดูนะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกัน ยังมองทางชัดเจนเคลียร์แบบนี้เลยนะฮะ เหมือนแบบติดฟิล์มใสเลยนะครับ แต่ด้านนอกมืดจริงๆครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องลดความร้อนสักหน่อยว่าตัวนี้ลดความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ ด้วยการใช้ตัว tester ฟิล์มนะครับ จาก Maxxma นั่นเองนะครับ ก่อนติดนะครับ ตัวนี้ลดได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสสักนิดนึงครับ พอดีแสงปรับยากมากครับ นี่ฮะ แสงส่องผ่านนะครับ สามจุดเก้า รังสี ยู วี กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความร้อนอยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบจุดหก นะฮะ ประมาณนี้ ของเดิมมานี่รังสี ยู วี กันได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะฮะ ลดความร้อนได้ที่ หกสิบสอง นะครับ ตัวนี้ติดใหม่ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะใช้รถอยู่สนใจติดตั้งฟิล์มรุ่นใหม่นะฮะ เป็นเทคโนโลยีนาโนนะครับ คาร์บอนเซรามิก นอกมืดในสว่างแบบนี้นะครับ ยิ่งเป็นรถสีขาวด้วยตัดกับตัวฟิล์มสีดำนะครับ สวยงามแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ